ละครออกอากาศ อี พี แรกไปแล้วเรียกว่าก็สร้างปรากฏการณ์นะคะ ติดอันดับหนึ่งเทรนด์
ค่ะ
X ใครได้ดูกันแล้วบ้างเอ่ยเดี๋ยวยกมือหน่อย
ทุกคน
นี่ ทุกคนคือถูกพูดถึงในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของความละมุนของเรื่องราวเคมีพระนาง
ค่ะ อืม
แล้วก็บทบาทการแสดงของนักแสดงแต่ละคนนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยจะได้ให้สื่อมวลชนนะคะ มาพบปะพูดคุยกับผู้จัด แล้วก็นักแสดงด้วยถึงกระแสต่างๆ แล้วก็จะได้มารู้เรื่องกันมากขึ้นเกี่ยวกับละครเรื่องนี้รวมทั้งความตั้งใจต่างๆ ที่ทั้งผู้จัด แล้วก็นักแสดงตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้นักแสดงแนะนำแนะนำตัวแล้วก็บทบาทที่ได้รับก่อนนะคะ
ค่ะ อ่าอ่าคนแรกก่อนเลย
คนนี้ก็นักแสดงไม่ใช่เหรอฮะ
อ่า เอ้าเป็นตัวรองค่ะตัวรองเอออ่ะผู้จัดก่อนไหมคะ
อ่าเริ่มจากทางนี้ก่อนเหรอ
เอาคนถือไมค์ก่อนเลยฮะ
อ่า
อ่ะงั้นสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
โอ้ ยค่ะ
สายฝนชีชานะคะ รับบทเป็นคุณแมนค่ะ เป็นคุณอาของอนงนะคะ
อ่า ค่ะ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น
โบตันค่ะแฝดน้องนะคะ คุณเมียนค่ะอาของอนงเช่นกันแล้วก็เป็นแฝดกับพี่สายฝนนะคะ
เหมือนไหมคะ เหมือนไหมเออเหมือนนะ ต้องตอบแบบนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
อ่าครับผมสวัสดีครับปีเตอร์แพนทัศพลนะครับรับบทเป็นประสิทธิ์นะฮะน้องชายคนเล็กสุดนะฮะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นน้องสาวนะฮะอนงนั่นเองครับผม
ทางนี้ฮะ
อ่า
สลับสลับไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกันสลับไปเรื่อยๆแล้วกัน
โอเคโอเค
ครับผมมีนพิรวิทย์ครับรับบทเป็นชัดครับผม
อ่า
นะ
สวัสดีครับ ทันไหม เห็นถ่ายไปทันไหม
กลัวกล้องตามไม่ทัน
โอเคครับ ต่อจากนี้ทางนี้นะห้าสี่สามสองสวัสดีครับ ต่อธนภพนะครับ รับบทเป็นวิชัยครับ เป็นพี่ชายของชัด แล้วก็ลูกของแม่ชื่นครับ
อ่า
สวัสดีค่ะญาญ่าอุรัสยานะคะ รับบทเป็นอนงค่ะ
เออ
ค่ะพี่แอลอภัยพรพี่แอลอภัยพรค่ะ ผู้กำกับการแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนทองประสมนะคะ เป็นผู้จัดค่ะ
เอ่อกิ๊กสุวัจนีทองผสมค่ะ เป็นเพื่อนผู้จัดค่ะ ขอขอเข้ามาเล่นค่ะ
ซีรีส์ยูริ
เล่นเล่นเป็นคุณนายชื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเนี่ยให้ลิงให้ลิงอ่านลิงได้แล้ว
สวัสดีค่ะหลิงหลิงคองค่ะ รับบทเป็นจันทรค่ะ
จันทรจะออกคืนนี้ได้ข่าวอ่า
ใช่ค่ะ มาสร้างความวุ่นวายค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่ะหลังจากที่แนะนำตัวกันไปเรียบร้อยแล้ว ทราบพอคร่าวๆแล้วว่าแต่ละคนรับบทเป็นใครบ้าง เชื่อว่าเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนต้องมีคำถาม อยากจะทราบถึงกระแสหรือว่ามีกระแสอะไรต่างๆ อยากจะมาถามนักแสดง แล้วก็ความน่าสนใจของละครเรื่องหนึ่งในร้อยว่าออกอากาศ อี พี หนึ่งไปปังขนาดนี้มีความละมุนมีความสวยงามของเสื้อผ้า
อืม
แล้วก็เราได้เห็น character ใหม่ๆของนักแสดงของยาย่าของต่อด้วย แล้วก็เคมีแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยนะคะ เชื่อว่า
ค่ะ
มีคำถามแน่นอน เดี๋ยวตอนนี้จะได้เปิดโอกาสให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ซักถามกันนะคะ
อ่ามาเลย ค่ะ
แท่นไมค์ของเราเข้ามาค่ะ
แท่นไมค์ที่อลังการนะคะ
แท่นไมค์ค่ะ
ขอบคุณ